สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกม New Super Mario Bros. Wii กันนะครับ ก็เข้ามาในเกมก็จะเลือก save แล้วก็จำนวนผู้เล่นนะ ชมหนังในตามกัน วันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าหญิงพีช ว้าว เอ๊ะ เค้กก้อนโต แต่เอ หน้าเค้กแปลกๆฮะ นั่นไงว่าแล้วพวกกุปป้าจูเนียร์ เจ้าหญิงลูกถูกพาตัวไปแล้วตามไปเร็ว ขึ้นเรือหอนี้ไปแล้ว วิ่ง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 ไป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  ไม่ได้การละเอาของพิเศษของเจ้าหญิงปืนใหญ่เร็ว ยิงได้ กองของขวัญระเบิดกระจายชุดพิเศษใหม่ในภาคนี้ทั่ว universe กันเลยทีเดียว จะตามเรือบินไปได้ทันไหมเนี่ย อ่าอ่าเรือบิน ไปไหนของมัน โอ้แวะตรงป้อมกลางทาง ส่งไอ้ จูเนียร์กุปป้าจูเนียร์ ลงมานะ โอเค เราสามารถบังคับตัวละครมาริโอได้แล้ว ไปกันเลยเวิลด์หนึ่งขีดหนึ่ง ทำความคุ้นเคยกันหน่อย ปุ่มสองกระโดด ปุ่มหนึ่งเร่งความเร็ว โอเค เฮดแดงโตโต อ่า เห็นอะไรบางอย่าง ท่อนั่นเอง ลองลงไปดูกันเลย โอ้สวิตช์ P นะ เป็นการแปลงเหรียญเป็นบล็อกบล็อกเป็นเหรียญนั่นเอง เออเร็วเร็วเร็ว ท่านมาพอดีแล้ว ก็ปุ่ม P นี่เป็นยุคแรกๆก็มีแล้วนะ นึกถึงตอนยุคแรกๆเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเลย มีเต่าเขียวกับกุมบ้าเยอะฮะ ทำบล็อกดูดีกว่า นี่แน่ ถึง สองพัน สี่พัน แปดพัน บล็อก yes ฮ่าฮ่า มีอะไรต่อหนึ่งเหรียญ จึ๊บ อ๋อบล็อกสิบเหรียญนี่เอง ต้องชกต่อเนื่องอย่าช้านะครับ โอ้ได้กระจายเหรียญเยอะแปลวความงกเป็นเหตุครับ โอเค ธงครึ่งทางไว้ตายแล้วมาเริ่มต้นตรงนี้ได้เลยนะครับ เย้นั่นไงชุดใหม่ของภาคนี้ของขวัญของเจ้าหญิง เห็ดคอปเปอร์ไม้ไผ่เขย่าจอยเพื่อ take ตัวไปกลางอากาศนะแล้วก็กดลงเร่งลงพื้นดินได้นะแล้วก็เขย่า เพื่อชะลอ ความเร็วกลางอากาศได้ด้วยนะฮะมีอีกอันน่าจะเก็บไว้ โอเควงห่วงแดงนะเราก็เก็บเหรียญแดงให้ครบตามเวลาได้อัพเลย ดูที่ข้างล่างมีอะไร ไม่มีอะไรครับไปเลย อ่ะมีท่อใต้วงล้อพื้นดินอีกแล้ว แต่ เลยไปแล้วไม่ทันรอบมันละไปต่อเลย นี่เหรียญดาว ที่สอง สงสัยเหรียญดาวสุดท้ายต้องอยู่ในท่อนี้แหละ ข้างล่างนี่แหละ โห วงใหญ่ฮะมันน่าจะช้า กว่าจะครบมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ แอไม่ได้บล็อก กุมบ้าไม่เพไม่พอไม่เยอะพอนะดันฉากให้เต่าเขียวหายไปครับ แกด้านซ้ายเหมือนมีถ้ำนะโอ้นั่นไงบล็อกชกดูสิ ได้อัพนะแหม โอ้อีกนานเลยงั้นขอเร่งความเร็วคลิปหน่อยนะครับ ดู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  โอเค เข้ามาแล้วลงเลย ห้านั่นไงเหรียญดาวที่สาม ลง โอเคมีป๊อกอีกเปล่าไม่มี <laughs> จบด่านได้เลยครบทุกอย่างทุกประการแล้วนะด่านนี้ ยุบเส้นชัยเย่มีเหรียญบอกเป็นนายด้วยว่าต้อง เข้าเส้นชัยตรงยอดธงนะลองดูสิ ฮ่า ได้อัพแพ้
Yeah, Mario time!
จบด่านไปอย่างสวยงามโฮโฮโฮ
Yeah.
โยเผยทางไปด่านต่อไปแล้วแต่ก่อนอื่น ลองกลับไปปราสาทเจ้าหญิงกันก่อนเถอะว่ามีอะไรนะ
Let's go!
จึง โอ้บล็อกเหรียญดาวชกบล็อกเพื่อดูคลิปแนะนำ การเล่นนะแล้วก็ไปทางซ้ายเพื่อออกโอ้มีดาวพอดีสามดาวซื้อเลยซื้อเลยดูดูดู เวอร์หนึ่งคิดหนึ่ง ดูซิเขาจะเล่นยังไงนะ ดูหลันลามากอ่ะ โอ้เอาเต่าเขียวมาทำป๊อกเหมือนกันแต่เอาตัวที่ไกลกว่า น่าจะได้ป๊อกเยอะกว่าเรา นั่นไงสองป๊อกโอ้ แงมแงม โดดต่อเนื่องสามทีนะดูล้านลาดีฮะเดี๋ยวไว้ไปลอง โอเค นอกนั้นก็ดูคล้ายๆกันนะ ฮะ เหมือนรู้เวลาเท่ามาเลยสงสัยจะทำหลายเทค คลิปนี้ของเขานะ ของ Nintendo ทีมงาน Nintendo อ่าเขาอัพทีหลัง โย่เหรียญดาว ครบสาม โอเค พอได้ฮะไม่ต่างกันมาก แต่โอ้โหภาคนี้มีอะไรให้ดู ก็เลย ภาคนี้เหมือนมีอะไร เยอะขึ้นนะแบบดูสร้างสรรค์ดี ชอบชอบชอบ อ่ายังไม่มีอะไรฮะไปต่อกันเลย อย่าลืมแวะมาที่ปราสาทเจ้าหญิงเรื่อยๆนะเพื่อดูคลิปแนะนำการเล่นอื่นๆมันจะปลดล็อกตามที่เราผจญภัยไป ตามทางนี่เอง อ๋อผมว่า กะว่าจะทำคลิปและด่านไปเลยนะแล้วก็ปิดท้ายคลิปด้วยตัวอย่างด่านในอนาคตตามนี้นะครับ อ้าวเป็นด่านลาวารถไฟเหาะมังกรกระดูกแฮะ น่าสนุก โอ้ น่าชะลอขึ้นตามแรงโน้มถ่วงด้วยใกล้ถึงยอดแล้วเตรียมมวนท้อง ดึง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 